เรามาดูข้อสอบ Alevel คณิต1บทฟังก์ชันกันนะครับสำหรับปี 68 ปีล่าสุดเลย ก็ข้อนี้เขากำหนดให้ f และ g นะครับ เป็นฟังก์ชันที่นิยามตามนี้ให้ฟังก์ชัน f(x) มา แล้วก็ฟังก์ชัน gx นะครับ ถามว่าโดเมนของฟังก์ชัน fog มีค่าเท่าใดมาดูข้อนี้ครับ เป็นการหาโดเมนของฟังก์ชันประกอบเนาะfog ก่อนอื่นเลยครับ เราต้องสร้างฟังก์ชันประกอบขึ้นมาก็คือตัว fog เนาะเราก็สร้างมาครับฟังก์ชัน fogx นะครับ อันนี้สร้างไม่ยากลองสร้างดูครับ ถ้าเราเจอฟังก์ชันประกอบ ถ้าเราจำได้นะครับตอนม.4 ถ้าเราเจอ o เนาะให้เราเปลี่ยน o เป็นวงเล็บนะครับเปลี่ยน o เป็นวงเล็บได้ f ของวงเล็บ gx อย่างนี้นะครับ โอเคไหมเปลี่ยน o เป็นวงเล็บได้ตามนี้ โอเค ก็จะได้ว่า f ของ gx ครับ gx เป็นฟังก์ชันตัวนี้ครับ log 5ลบ x ฐาน3ก็แทนค่าไปครับเป็น f ของ log 5ลบ x ฐาน3ตามนี้โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ได้แล้วตัวนี้เป็น f ของก้อนนี้ เราก็เอาตัวนี้ครับยัดเข้าไปในนี้ก็จะได้ตัวนี้ออกมาเป็น square root กลายเป็น root ของ2ลบกับตัวนี้เนาะเราแทนค่าเข้าไปในตัว x ก็จะได้เป็น2ลบ log 5ลบ x ฐาน3นะครับโอเคได้ตามนี้โอเคเนาะพอเราได้งี้เสร็จปุ๊บก็ได้แล้วครับฟังก์ชันประกอบของเรา ตัว gof ของเราเนาะได้เป็นฟังก์ชันตัวนี้ที่เราสร้างมาได้โอเคเสร็จแล้วข้อนี้เขาถามตัวโดเมนครับหาโดเมนเราก็ดูเงื่อนไขใต้ root ครับเนี่ยถ้าเราจำได้เนาะเดี๋ยวพี่เขียนให้เงื่อนไขใต้ root ถ้าเราเจอ y เท่ากับ root สามเหลี่ยมแล้วกันเนาะเราจะมีเงื่อนไขใต้ root ครับคือข้างใน root ต้องเป็นบวกเสมอก็คือมากกว่าเท่ากับ0นั่นเองโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะใช้เงื่อนไขตัวนี้ในการหาโดเมนจากนั้นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เราควรรู้เนาะเลขหลัง log ครับเลขหลัง log ตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่เขียนเลขหลัง log ต้องมีค่ามากกว่า0นะครับล็อกของเป็นฐาน a แล้วกันเนาะและเลขข้างหลังพี่ให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมตัวสามเหลี่ยมตัวเนี้ยต้องมีค่ามากกว่า0โอเคไหมครับเพราะเลขหลัง log ห้ามติดลบเนาะต้องเป็นบวกเสมอนะครับต้องมากกว่า0โอเคเดี๋ยวเราจะใช้เงื่อนไขตัวนี้ในการทำเพราะฉะนั้นพี่ก็อ้างก่อนเลยครับตัวแรกเงื่อนไขแรกครับถ้าเราเจอ square root เนาะก็คือเลขข้างใน root ต้องมากกว่าเท่ากับ0ตามเงื่อนไขตัวนี้เราก็อ้างเลยว่า2ลบ log 5ลบ x ฐาน3ตัวเนี้ยต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0โอเคไหมครับ อันนี้คือเงื่อนไขแรก แต่เรายังมีอีกเงื่อนไขหนึ่งอีกเงื่อนไขหนึ่งเอามาแลกกับ เลขหลังล็อกครับเราดูก้อนนี้ เลขหลังล็อกต้องมีค่ามากกว่า0เนาะตามเงื่อนไข หลังล็อกเราเป็นตัวนี้5ลบ x เราจะได้ว่า5ลบ x เนี่ยต้องมากกว่า0ตามเงื่อนไขตัวนี้ ก็จะได้ว่า5ลบ x ต้องมากกว่า0ด้วย เดี๋ยวเอามา intersect กันครับ โอเคเราก็แก้สมการมาก้อนนี้ ก็แก้มาได้เลยครับ ก้อนนี้เนาะเราเห็นว่าสองตัวนี้บวกอยู่ครับพี่ขอย้ายไปลบฝั่งนี้ ย้ายข้างไปลบ ก็จะได้เป็นลบของล็อก5ลบ x ฐาน3ก้อนนี้ต้องมากกว่าเท่ากับลบ2โอเค จากนั้นก้อนนี้ ก็จะเห็นว่าก้อนนี้มันติดลบใช่ไหมครับ ติดลบพี่ย้ายไปหารย้ายลบไปหารเนาะ ก็จะได้เป็นล็อก5ลบ x ฐาน3เราย้ายลบไปหารเนาะ นะกลายเป็นลบ2หารลบ1ครับ ซึ่งลบหารลบมันจะเป็นบวกเนาะกลายเป็นบวก2แต่ก็ตรงนี้เราระวังนิดนึงครับเวลาเอาลบไปหารอสมการเนี่ย เครื่องหมายอสมการจะกลับข้างเนาะจากมากกว่าเท่ากับจะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเท่ากับ โอเค ได้นะครับ โอเคต่อมาเราก็แก้ล็อกตัวนี้ครับปลดล็อก โดยการเอาฐานเนาะเลขฐานคือ3เอา3ไปดันตัวนี้ขึ้น ก็จะได้เป็นปลดล็อกเรียบร้อยได้เป็น5ลบ x มากกว่าเท่ากับ3ยกกำลัง2โอเคไหมครับ เอาฐานของล็อกเนี่ยไปดันเลขตัวนี้ขึ้นก็กลายเป็น3กำลัง2แล้วเราก็ปลดล็อกเรียบร้อย ก็จะได้ว่าอะไรครับ5ลบ x ตัวนี้มากน้อยกว่าเท่ากับอะไรครับ3กำลัง2เป็น3คูณ3เป็น9นะครับ แล้วเราแก้ตัวนี้ อันนี้เราก็ย้ายครับ5ตัวนี้บวกอยู่เราย้ายไปลบเนาะย้ายไปลบ ก็กลายเป็นลบ x น้อยกว่าเท่ากับ9ลบ5ก็ได้เป็นลบ x น้อยกว่าเท่ากับ4ย้ายลบไปหารครับย้ายลบไปหาร ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย x เนาะ ย้ายลบไปหารก็กลายเป็นลบ4แต่เราย้ายลบการที่เราย้ายลบไปหารเนี่ยต้องกลับข้างเนาะของสมการด้วยก็จะกลายเป็นจากน้อยกว่าเท่ากับเป็นมากกว่าเท่ากับครับ โอเค ได้ตรงนี้แล้ว เสร็จแล้วมาดูอีกเงื่อนไขหนึ่งด้วยครับเงื่อนไขนี้เดี๋ยวต้องเอามา intersect กัน ก็คือย้ายข้างเหมือนเดิมครับ อันนี้5เนาะ5บวกอยู่ครับ5บวกอยู่ย้ายไปลบ ก็ได้เป็นลบ x มากกว่าลบ5 เสร็จแล้วก็ย้ายลบไปหารครับย้ายลบตัวนี้ไปหาร ก็ได้เป็นอะไรเอ่ย ย้ายลบตัวนี้ไปหาร มันก็กลายเป็น x อันนี้เป็นลบห้าเนาะลบห้าหารลบหนึ่งก็กลายเป็นห้านั่นเอง แต่อย่าลืมกลับเครื่องหมายเนาะเพราะเราย้ายลบไปหาร จากมากกว่าก็เปลี่ยนเป็นน้อยกว่า นั่นเองนะครับ ก็ได้สองตัวนี้แล้วครับ สองตัวนี้ เอามา intersect กัน ก็ได้คำตอบแล้วสำหรับตัวโดเมนของเรา ก็เรามี x เป็นลบสี่นะครับ x เป็นลบสี่เอามาพอตบนเส้นจำนวน แล้วก็ x เป็นห้า พอตมาครับ x มากกว่าเท่ากับลบสี่ก็ตรงนี้เนาะมาทางขวามือ มีเท่ากับก็ใช้จุดทึบเนาะระบายไปตามนี้ครับ แล้วก็ x น้อยกว่าห้าเนาะน้อยกว่าเฉยๆก็ใช้จุดโป่งนะครับไม่ต้องระบาย มาทางซ้ายมือเนาะเพราะน้อยกว่า เอามา intersect กันก็คือส่วนที่ซ้ำกันครับนี่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราได้นะครับว่า โดเมนของ GOF เนาะFOG โทษครับโดเมนของ FOG จะได้เป็นลบสี่ถึงห้านั่นเอง ปิดลบสี่ถึงห้า จบแบบข้อนี้ ก็จะตอบ choice ข้อสี่ครับ ก็จะยาวนิดหนึ่งข้อนี้ครับต้องแม่นการแก้สมการนิดหนึ่งกับ ตัวเงื่อนไขใต้ root กับตัวเลขหลัง log นะครับเนี่ยเงื่อนไขต้องแม่นสองตัวนี้ถึงจะทำข้อนี้ได้ครับ โอเค